อ้าว
อ่า
สวัสดีครับ
เด็ก
นี่ peud peed tv ไปเที่ยวไหนอีกแล้วครับ
ๆ วัดนางสาว
วัดนางสาว นี่ลูกปีทำอะไรที่
ที่เดิมให้อาหารปลาละพี่
อุ้ยปลาเผือกปลาเผือก
ให้อาหารปลากันอยู
เห็นไหม เ
ไอ้
่
ห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆ
ก็ปลาอะไรแม่
โอ
ปลาอะไรสีขาวอ่ะ
้ ไหนไหนไหนปลาอะไรปลาอะไร
ปลาอะไรสีขาวอ่ะ
ปลาสีขาวเหรอ ปลาสวายเผือก
อืม
ปลาทำไมแบะ
เออ ปลาสวายเผือกน้องปี๊ดเห็นไหม
กินขนมปัง
ไหนไหนมันอยู่ไหนปลาสวายเผือกอยู่ไหน
อ่าน้องๆน้องๆมาเลยมาให้อาหารปลากันได้นะ
อ่านี่นี่นี่โอ้โห โอ้ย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 นี่ โอ้โห
บอ ย
เต็มไปหมดเลย
ดูลายสิ
อ่า
นี่ มาเยอะไหม
อาหารปลาก็ถุงถุงละยี่สิบบาท
อ่า
แย่งหนู
นี่นี่นี่สวายเผือกมาแล้ว นี่เพื่อนๆนู่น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 ปี๊ดเห็นไหม นู่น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 เห็นไหมเห็นไหม
น้องๆน้อง
นู่นสวายเผือกมาแล้วมาแล้ว
ใช่
อ่า มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ไหนตะกี้ใครบอกว่าปลาน้อย
หนู
ไม่น้อยนะเนี่ย
ๆดูที่ดูสิเยอะแยะเลย
เป็นไงพ่อบอกแล้วแถวเนี้ยมัน
ปลาตัวไห
เออมันมีทั้งคลองเลยใช่ไหมโอ้
น ดูปลามันสิแม่
น่า เอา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 มัวแต่ดูปื๊ดปี๊ดอ่ะดูปลาอีกเอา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 เออ นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
มันกินแล้วอ่ะ
ฮะ กินยังกินยัง
กินนะ
โอ้โอ้เอาเอาเอาเพี้ยงเพี้ยง
นี่นะ
เอาเอา
จะหมดแล้ว
หักหักหน่อย
โอ้โห
มันกินนะ
หักหน่อยหักหักเลยดิ
ไหนมันกินไหม
หักหักกันหน่อย
กินไหม
กินดีกว่า
เด็กๆเดี๋ยวหมด
เออ
หนูกินเอง
เร็ว
เออกินเองเลยอ่า
พี่หมา อ้าว
เละตุ้มเป๊ะเลย มันแบบเปียกเลย
อ้าว
เป็นไงครับสนุกไหม
โอ๊
อะไร
เออ
ย
ดูพี่ปูที่เปียกเลย
ไอ้ปี๊ดเปียกหัวแหมก็มันจะกินอะไรขนมปังของปลาใช่ไหม
อะไรกันเนี่ย
เอออ่ะเอาใหม่เรียกมัน
อะไรเนี่ย
ป้ามันอีกเรียกมันมา ดูแล้วมันจะโคมอีกไหมเอาเลยมันตื่นในเสียงนั่นมั้งวีดเออหินเจียป่ะ
โอ๊
เอ
ย
อเอาใหม่เอาใหม่ขอยโคมหนึ่งนี่ขอยโคมหนึ่งนี่ โอ้โหพ่อเปียกทั้งตัวเลยดิ
หนู
ปื๊ดเปียกไหม
เออเขามีอะไรแปลกๆปีน
ปี๊ดเปียกไหม เอ้ยสนุกสนุกสนุกเลยอ่ะเออ
เปียก ก็พ่อเปียกจะด้วย
ก็เปียกด้วย
เออเปียกด้วยอ้าวเปียกเลยอ๊อบอ้าวเปียกหมดเลย
หัวหนูก็เปียก แม่ขึ้นหัวเลย
เออมันเออไหนไหนไหนเอาใหม่ดิเอาเอาเอา
ค่ะ แม่แม่นี่งง
เอาขออีกตุ้มนี่ขออีกตุ้มนี่
แม่งงเลยเนี่ย
ไหนไหนไหนขออีกตุ้มนี่มายัง ว
โอ้ยดาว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 ี
อ่าเปิดหลังทำเป็นกินเหมือนเดิมดิ
พี่พี่เจอดาว
อ่าโครม
ไม่มาไม่มา
พี่เจอไหนพี่เจอดาวอ่ะ
ไม่มายังไม่มา เว้ยแน่
ตกใจ
ตกกระจายเสียง <laughs> ตรงนู้นกระจุยเลย <laughs> มันมีมันมีเสียงนะพอมีเสียงปิ้งด้วยสัญชาตญาณของมันมันก็
โว้ ดาว
วิ่งหนีใช่ไหมเอาสิเอาสิ
อ๋อดูสิเสียงมา
นี่มีดาวด้วยนี่นี่นี่
เลยดาวดาวดาว
เออเออเออ
น้องๆมีดาวด้วย
เออมีดาวด้วยนี่เห็นไหม
ดาวมีดาวด้วย
นี่ดาว
โอ้ยดาวอันนี้เอาไว้กินเองให้ปลา
ดาว
เอออ่า
ปลาสี่
โอ้ย
เอ้ย
ได้ไง
อ่ามาเรียกปลามาอีกมามาเพื่อนเพื่อนมาปลามาโอ้มาละเริ่มมาละ
มันต้องขนมปังหนูพ่อมันถึงจะมา
เดี๋ยวดูดิ ดูแล้วมันจะ
ปีนหักหัก
เยอะ
มันมันมันจะมาอีกโครมหนึ่งไหม
หน่อยก็ได้ หักหักหน่อยก็ได้
พ่อมันต้องขนมปังหนูมันถึงจะมา
จะได้หมดน้อยหน่อย
เออเรียกดิเรียกดิฉีกเยอะๆสินี่ขนมปังอยู่นี่เลยมีเพียบเลยเอาดิฉีกฉีกชิ้นเล็กๆอย่าฉีกชิ้นที่ใหญ่ฉีกชิ้นเล็กๆเออนี่อ่า
เยอะ
ฮึบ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 มายังมายังมาละเริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละเพื่อนๆดู
มันชอบขนมปังโหมาเลยอ่ะ พ่อทำไมมันชอบขนมปังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มากันเยอะเลยนี่มองเห็นไหมเนี่ยโอ้โอ้โห
เอาอีกตัวสักหน่อย
อ่าเอาแล้ววีดมาแล้ววีดมาแล้ววีดมาแล้วทางนั้นหลบแล้ว <laughs> วีดมาแล้ววีดมาแล้วเฮ้ยเกร็งเกร็งเกร็งตุ้ม อ่ายังไม่ยอมตุ้มอ่ะโยนเดี๋ยวล่อขนมปังไปดิ ล่อไปเลย
โตด้วย
เออ
ไปไกลๆเลยจะได้ตุ้มไกล
เอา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 โยนขนมปังดิ
ใกล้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 
ๆไปไกล
โยนขนมปังดิ
เนี่ยหนูโยนใกล้ใกล้
โยนขนมปังไปเยอะๆเออชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเอออ่ามาละมาละมาละเพื่อนๆมาละ
ไปมาแล้วมาแล้ว ขึ้นตาเลย
เออมาละเออ อ่า
ฝั่งพ่อฝั่งนู้นยืนข้างหลัง
อ่ามาพี่เขาระวังนะอ๋อ
ๆตอนมันไม่ตกใจมันให้อาหารปกติมันก็สะบัด
เอ๊ะปลา
ใช่
อยู่แล้วนะ
ใช่แต่ถ้าเดี๋ยวมันมีเสียงอะไรประหลาดประหลาด
เออยิ่งสะบัดเข้าไปใหญ่
เป้งมันก็ตุ้มเลย อ่าดูดิดูดิเราจะได้
มาเลยกินกินกินอุ้ย
เราจะได้เรา
ว้าหนูรู้แล้วนี่นี่ช็อกโกแลตพ่อเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออ เราจะได้ภาพตุ้มอ่ะเอออ่าอ่า
มันจะเอาไหม มาพอดีแหละ
เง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 
ช็อกโกแลต
เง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 โอ้โหนี่
อุ้มไหมเนี่ยเริ่มละ
ไก่ยังไก่ตุ้มยัง ตุ้มยังตุ้มยังปีตุ้มยัง
เริ่มตุ้มแล้ว
รอเปียกอยู่ใช่ไหม
รอ
เออนี่มันรอเล่นน้ำกันที่นี่เลยนะเนี่ยโอ้
เฮ้ย
เอามาแล้วเป้งเป้งโยนโยนเหล็กเป้ง ตุ้ม
หมูตุ้มปีดเลย
ยังไม่มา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 
ปีดแล้วก็เต็มเต็มนะเซียว
เออ
อ่าหนูจะป้อนกับปากปลาให้ดู
ดาวเหรอ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมมาอีกแล้ววัดนางสาวนะอ่าไหน
พ่อดูนะหนูจะป้อน
นี่ป้อนกับปากปลาเลยนะเพื่อนๆเออนี่พี่ปื๊ดยื่นยื่นกับปาก
โอ้ดาวโดนตัว โอ้ ดาว
โอ้มีดาวด้วยเหรอไหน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 
เนี่ย
ดาวสองดวงเพื่อนๆอืมอ่ะยื่นใส่ปากปลาเลยไหม
เข้าแล้ว
เออน่ะพี่ปื๊ดป้อนโอ้โห
อันนี้ของพ่อ
อ๋อครับขอบคุณครับ
แต่
ปิ้วปับอ่า
หมดแล้วขนมปัง
มาเล่นขำๆนะอ่าว่างๆใครว่างแวะมานะสมุทรสาครวัดนางสาวนะครับ สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่าน้องปี๊ดทำอะไรสนุกไหมน้องปี๊ด
อ่าน้องปี๊ด
โอ้โ
บอกบอก
หปี๊ดสนุกไหมบอกเพื่อนๆดิ
บอก
หนูครับ
บอกเพื่อนเพื่อน
สนุกครับสนุกไหมครับ
ใช่สนุก
สนุกไหม
เออเออเอออ่าโยนไปโยนไป
สนุก มันกินแล้วมา
เออไหนไหน
มัน
เออ
ดูมันกิน
เออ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 
โอ้ไปนู่นแหละ
ใช่ใช่ใช่อ่ะโอ้โห
มันกิน
อ่าอ่า bye bye
มันกิน
อ่า bye bye เพื่อนๆละ bye bye เพื่อนๆละ
บายบายเด็กๆ
bye
ดูนะ
ลูกบายบายน้องปี๊ดบายบาย
bye
บ๊ายบายด้วยครับ
เลยบายบาย
คร
บีบบีบแล้วก็ค่อยให้
ับครับอ่ามากินอีกแล้วเหรอ
แม่จะไปกินนะแม่
เออ
อ่า
เออเออเอออ่านี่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 โอ้ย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 
โน่นนะตรงนู้นตรงนู้นกระโดด
อ่าตรงนู้นตุ้ม
อุ้ย
ตรงนู้นกระโดด
ตามเลย
กินไปแล้วปลาเผือก
กันตุ้มตุ้ม
อ่า
สองตัวเลย
เออปลา
อืม
อุ้ย
เผือกมาแล้วปลาเผือกสองตัวเลย
โอ้ยปลาอะไรเผือก
เผือกปลาเผือกมาปลาเผือกให้
โอ้มีปลาเผือก
โอ้ยปลาเผือกตัวตัวแม่
ปลาเผือก ให้ปลาเผือกให้ปลาเผือก
ปลาเผือกมาเหรอปี๊ด
ให้ปลาเผือกกิน
ปี๊ดปลาเผือกมาเหรอครับ
ให้ปลาเผือกกิน
โอ้
กินไหมกินไหม
ว่าให้แต่ปลาเผือก
<laughs> อ่ะอ่ะ bye bye ของจริงแล้วไปแล้วไปแล้ว bye bye สวัสดีครับ
อ่ะปิดบายบาย